ជំរាបសួរអ្នកទាំងគ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้เรามาดูเนื้อหาในบทสนทนาที่2นะครับ เรื่องของgiving direction นะครับก็คือการบอกทางนั่นเองนะครับ สำหรับคำศัพท์นะครับก็มีคำว่าออโต สมโตนะครับแปลว่าขอโทษนะครับ จริงๆถ้าแปลแบบไทยจริงๆมันจะมีลักษณะเหมือน ในภาษาไทยมันจะตรงว่ากับคำว่าสมโตเนาะแปลว่าขอโทษ ส่วน ออโตเนี่ยถ้าแปลเป็นไทยมันคืออดโทษ ซึ่งเราจะเห็นในภาษาเก่าๆบางทีนะก็คืออดโทษนะครับ ถัดมานะครับเพลานะครับแปลว่าถนนนะครับ เดินตามก็คือเดินไปตามนะครับ เดินตามนั่นแหละนะครับก็คือเดินไปตามอะไรสักอย่างที่มันมีลักษณะยาวๆนะครับเช่นเดินตามแม่น้ำเดินตามถนนอะไรเงี้ยนะครับ กระมวยนะครับแปลว่าหลาน นะครับหลานที่เป็นหลานน้าหลานลุงนะครับ ไม่ใช่หลานตาหลานยายนะเพราะหลานตาหลานยายเรามีคำว่าเจ้านะครับ บอสแปลว่าเลี้ยวนะครับชเวงนี่แปลว่าซ้ายสดำขวา ตึนี่แปลว่าทิศนะครับ ตึคางเล็กนะครับก็คือ ทิศตะวันตกนะครับเลขเลขก็คือเลขในภาษาไทยนะครับดัลแปลว่าถึง กระจรุงก็คือหัวมุมนะครับ หัวมุมถนน ถัดมานะครับโมหาวิทัยเปรียนโรดมนะครับก็คือ ถนนพระนโรดมนะซึ่ง อยู่ในกรุงพนมเปญนะครับคำว่าโมหาวิทัยเนี่ยแปลว่าถนนแต่ว่าใช้เรียกถนนขนาดใหญ่นะถ้าถนนธรรมดาเราอาจใช้เรียกคำว่า เพลาหรือถนนธรรมดานะครับ ถัดมาครับเดินแปลว่าเดินนะครับตรงแปลว่าตรง ตึคางจึงก็คือทิศเหนือนะครับชปัวเตาแปลว่ามุ่งไปนะครับหรือไปทางทิศ ไปในทิศทางนั้นหรือมุ่งไปทางนั้น ถัดมานะครับวัดพนมก็คือวัดพนมนะครับที่อยู่ในกรุงพนมเปญ เพลิงสต็อปก็คือไฟสัญญาณจราจรนั่นเองนะครับ เพลิงก็คือไฟ stop stop ก็คือ stop นั่นแหละนะครับไฟ stop หัวคำว่าหัวแปลว่า ผ่านไปนะครับหัวนี่แปลว่าเกินก็ได้นะครับหรือแปลว่า ไปเกินก็คือผ่านไปนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับประแฮลนะครับแปลว่าประมาณนะครับ ถัดมาครับปนมานเพลาก็คือปนมานนี่แปลว่า กี่นะครับหรือเท่าไหร่ เพลาก็คือถนนก็คือกี่ถนนนะครับหมายถึงในการบอกเนี่ย ในการบอกทางเนี่ยมันจะมีการพูดถึงว่าเราต้องเดิน ผ่านถนนต่างๆที่มันวิ่งตัด ทางที่เราเดินกี่ถนนนะครับ เลื่อนแปลว่าเร็วนะครับยืดแปลว่าช้าเหมือนในภาษาไทยใช้คำว่ายืดยาดนะครับ ข้างหน้าแปลว่าด้านไหนคางก็คือด้านเนาะ นาคือไหนแปลว่า ข้างไหนด้านไหนนะครับข้างมุกแปลว่าข้างหน้า ทีนี้เราก็มาดูบทสนทนานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ a young teacher นะครับ ครู หนุ่มนะครับ จากกำปงจาม จังหวัดกำปงจามนะครับ ได้เดินเที่ยวนะครับ แล้วก็ได้ถามทางกับคนวัยชายวัยกลางคน เกี่ยวกับ เส้นทางไปตลาดที่ชื่อตลาด เซ็นทรัลมาร์เก็ตนะครับ หรือเขมรเรียกภาษาทำไมครับ ทีนี้ก่อนที่จะมาดูคำแปลเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังรอบหนึ่งเนาะ អត់ទោសពូខ្ញុំចង់ទៅផ្សារថ្មីទៅតាមផ្លូវណា ពីសារមន្ទីរកមួយបត់ឆ្វេងហើយដើរទៅទិសខាងលិចតាមផ្លូវលេខ178ដល់កាច់ជ្រុងមហាវិថីព្រះនរោត្តមកមួយបត់ស្ដាំហើយដើរត្រង់ហើយដើរត្រង់ទៅទិសខាងជើងឆ្ពោះទៅវត្តភ្នំដល់កាច់ជ្រុងផ្លូវលេខ130បត់ស្ដាំនៅភ្លើងស្តុបហួសប្រហែលប៉ុន្មានផ្លូវទៅប្រហែល3ផ្លូវត្រូវដើរប៉ុន្មាននាទីដែរបើដើរលឿនប្រហែល15នាទីបើដើរយឺតប្រហែលកន្លះម៉ោងប្រាសាទថ្មីនៅខាងណាប្រាសាទថ្មីនៅខាងមុខអរគុណពូជម្រាបលា ครับทีนี้เราก็มาดูความหมายนะครับ អត់ទោសពូนะครับก็คือขอโทษนะนะครับខ្ញុំចង់ទៅផ្សារថ្មីผมอยากไปตลาดใหม่ទៅតាមផ្លូវណាไปตามทางไหน หรือว่าไปทางไหนใช่ในภาษาไทยเราก็ใช้อย่างนี้เนาะ ในภาษาไทยเราใช้คำว่าไปทางไหนนะเขมรคือไปตามทางไหนนะครับ ข้อ B นะครับទៅសារមន្ទីរពីសារមន្ទីរนะครับจาก សារមន្ទីរก็คือพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมครับកមួយបត់ឆ្វេងหลานเลี้ยวซ้ายนะครับហើយដើរទៅទិសខាងលិចแล้วเดินไปตามทิศตะวันตก ตามផ្លូវលេខตามถนนหมายเลข178ដល់កាច់ជ្រុងមហាវិថីព្រះនរោត្តមถึงหัวมุมนะครับ ถนนพระนโรดมกมวยบอดสดำหลานเลี้ยวขวา ชเวงสดำ โอเคชเวงนี่ซ้าย หลานเลี้ยวขวาถูกแล้วสดำนี่ขวา <laughs> มันงงๆชเวงสดำเฮ้ยเดินตรงเฮ้ยเดินตรงแล้วเดินตรงนะครับទៅទិសខាងជើងไปทิศด้านไปทิศเหนือ ឆ្ពោះទៅវត្តភ្នំคือมุ่งไปยังวัดพนมนะครับ ដល់កាច់ជ្រុងถึงหัวมุมផ្លូវលេខ130ถนนหมายเลข130បត់ស្ដាំนะครับเลี้ยวขวา នៅភ្លើង stop นะครับที่ ไฟจราจรนะครับ ហួសប្រហែលប៉ុន្មានផ្លូវទៅ ก็คือต้อง ข้ามไปอีก หัวนะก็คือผ่านนะครับ ผ่านไปประมาณกี่ถนนนะครับ ហួសប្រហែលប៉ុន្មានផ្លូវจริงๆคำนี้คำว่าเตาเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกับเป็นคำลงท้ายหรือคำ อะไรเป็นหางเสียงนะจริงๆสามารถตัดทิ้งได้นะครับอย่าพยายามไปแปลนะมันจะงงนะครับហួសប្រហែលប៉ុន្មានផ្លូវผ่านไปอีกกี่ถนนนะครับ ประแฮลใบเพลา ประมาณ3ถนนนะครับ เราเดินประมาณเนี่ยตีแด้ ต้องเดิน กี่นาทีนะครับបើដើរលឿនប្រហែល15នាទីถ้าเดินเร็วจะใช้เวลาประมาณ15นาทีนะครับបើដើរយឺតถ้าเดินช้าប្រហែលកន្លះម៉ោងประมาณครึ่งชั่วโมง ផ្សារថ្មីនៅខាងណាตลาดใหม่อยู่ทางไหนนะครับផ្សារថ្មីនៅខាងមុខตลาดใหม่อยู่ข้างหน้า អរគុណពូជម្រាបលាขอบคุณนะ ลาก่อน ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็มาดู language point นะครับสำหรับวันนี้ សូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ។